สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ky zo Channel Chinese Series and Stars พาคุณมารู้จักนักแสดงที่คุณอาจอยากจะรู้จักเขาและเธอมากกว่าที่เห็นในซีรีส์กันนะครับ EP นี้จะพามารู้จักกับชื่อจริงของนักแสดงที่มารับบทต่างๆในซีรีส์เรื่องตำนานแมวขาวแห่งศาลต้าหลี่ที่สตรีมมิ่งในแอป iQIYI ทั้งในแบบบรรยายภาษาไทยและแบบพากย์ไทยกันนะครับ ซีรีส์ก็มีความยาวทั้งสิ้น 36 ตอนด้วยกันครับกำกับการแสดงโดยหวังเวยผู้กำกับการแสดงวัย 35 ปี ที่เคยฝากฝีมือเอาไว้ก่อนหน้านี้จากซีรีส์เรื่องหัตถานางในและ Gone with the Rain ที่ on air ไปในปีที่แล้วครับ ในส่วนของรายชื่อนักแสดงนั้น ผมก็จะแบ่งเป็นชุดๆ โดยเริ่มจากนักแสดงหลักก่อน แล้วก็ตามด้วยนักแสดงในแต่ละคดีที่เกิดขึ้น เพื่อง่ายต่อการรู้จักว่าใครคือคนไหนในแต่ละคดีนะครับ สุดท้ายครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดู EP นี้แล้วชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ หรือจะกด Super Thanks ให้ก็ยิ่งดีใจเลยนะครับ ไปรู้จักชื่อจริงของนักแสดงในเรื่องนี้กันครับ ติงอวี่ซี รับบทลีปิง ลูกชายของหลี่จี้ ผู้เป็นตุลาการของศาลต้าหลี่ ที่เมื่อ 3 ปีก่อนพ่อของเขาถูกลอบสังหารจนเสียชีวิตทำให้เขาเศร้าโศกสะเทือนใจเป็นอย่างมาก จนผมขาวโพลนไปทั้งหัวในชั่วพริบตาเดียว หลังจากนั้นเขาจึงนำร่างไร้วิญญาณของผู้เป็นพ่อเดินทางกลับไปฝังบ้านเกิด แต่ระหว่างทางก็ถูกกลุ่มคนลึกลับจู่โจมและสังหารจนเสียชีวิต แต่ว่าเขาก็กลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง และพบว่าร่างกายของเขามีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม เขาสามารถกลายร่างเป็นแมวป่าตัวสีขาวได้ เขาจึงเดินทางกลับมายังเมืองเสินตูอีกครั้ง เพื่อสืบหาตัวคนร้ายผู้ก่อเหตุลอบสังหารพ่อของเขา แล้วระหว่างทางก็ได้พบกับเด็กหนุ่มที่ชื่อเฉินสือ และได้ช่วยกันคลี่คลายคดีปีศาจแมวได้สำเร็จ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างความดีความชอบให้กับบ้านเมืองฮองเฮาผู้ปกครองแผ่นดิน จึงประทานตำแหน่งรองหัวหน้าศาลต้าหลี่ให้เขารับผิดชอบดูแลหน่วยหมิงจิ้งที่พ่อของเขาก่อตั้งขึ้นมาเป็นรางวัล เขาจึงใช้โอกาสนี้ทำงานอย่างเต็มที่ในการคลี่คลายคดีต่างๆ รวมไปถึงสืบหาเบาะแสตัวการผู้อยู่เบื้องหลังการลอบสังหารพ่อของเขาและตัวเขาที่เกิดขึ้นเมื่อ 3 ปีก่อน เหอหวี่เซียว รับบทลีปิงในวัยเด็ก หวีหลงกวาง รับบทหลี่จี้พ่อของพระเอกมีตำแหน่งเป็นตุลาการหรือผู้บัญชาการของศาลต้าหลี่ เป็นผู้ก่อตั้งหน่วยเมงจิ้ง ต่อมาถูกลอบสังหารจนเสียชีวิต โจฉี รับบทเฉินสือ เด็กหนุ่มนิสัยดีจิตใจงาม ขยันหมั่นเพียรแห่งตระกูลเฉินที่อยู่นอกเมืองเซินตู หลังจากที่แม่ของเขาเสียชีวิตลง ก็เดินทางเข้ามายังเมืองเซินตู เพื่อตามหาพี่ชายที่มีชื่อว่าเฉินจิ๋วแล้วโชคชะตาก็นำพาให้เขาได้มาพบกับหลี่ปิง รองหัวหน้าศาลต้าหลี่ และได้กลายเป็นผู้ช่วยในการสืบคดีต่างๆ ให้กับเขาในเวลาต่อมา นอกจากนี้แล้วเขาก็ยังคอยทำหน้าที่ดูแลเรื่องเสื้อผ้าอาหารและยาในแต่ละวันให้กับหลี่ปิงอีกด้วย เว่ยเจ๋อหมิง รับบทชิวชิ่งจือ มีตำแหน่งเป็นแม่ทัพของหน่วยองครักษ์จินอู รับผิดชอบดูแลคดีอาญาในเมืองเสินตู และดูแลความสงบเรียบร้อยในเขตตูจีเต้า เขานั้นเป็นเด็กกำพร้าที่ทำหน้าที่ทาสีอยู่ในค่ายทาสของหนานเฉิง ที่หนีหลบมาซ่อนอยู่ในบ้านของพระเอก ซึ่งพระเอกก็ได้ช่วยเหลือเอาไว้ และต่อมาก็ได้กลายมาเป็นเพื่อนกันจนกระทั่งโต มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี แต่จากเหตุการณ์ที่พ่อของพระเอกถูกลอบสังหารเมื่อ 3 ปีก่อน ก็ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นมีรอยร้าว ฟางเสี่ยวมั่ว รับบทชิวชิ่งจือในวัยเด็ก ติงเจียเหวิน รับบทชุยเป้ยศิษย์เก่าจากสำนักศึกษาไทเสวีย เสมียนประจำศาลต้าหลี่ ผู้มีความจำเป็นเลิศ ทำหน้าที่เขียนบันทึกคดีและวาดภาพนักโทษ บุคลิกดูเป็นคนไม่ค่อยจะมีความมั่นใจในตัวเอง เงียบๆขรึมๆ มีปมบางอย่างอยู่ในใจ เพราะคิดว่าตัวเองเป็นดาวอับโชคของเพื่อนๆ จินเมิ่งอี้ รับบทชุยเป้ยในวัยเด็ก จางอี้ชง รับบทซุนเป้า เจ้าหน้าที่หน่วยเหมิงจิ้งของศาลต้าหลี่ เป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่ แต่ว่าฝีเท้าในการเดินนั้นเบามาก ในอดีตเขาเป็นทหารประจำหน่วยสอดแนมที่รอดชีวิตมาจากสนามรบในสงครามระหว่างแคว้นเมื่อ 3 ปีก่อน เมื่อสงครามสงบก็ได้มาทำหน้าที่เป็นมือปราบอยู่พักหนึ่ง จากนั้นก็ได้เข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ของศาลต้าหลี่เป็นกรณีพิเศษ เพราะว่ามีคุณสมบัติที่ครบถ้วน แม้จะไม่ผ่านการประเมินในด้านอื่นๆ ก็ตาม เฟิงหม่าน รับบทหวังฉี ผู้มีอาวุโสมากที่สุดในหน่วยเหมิงจิ้งของศาลต้าหลี่ จึงได้รับมอบหมายจากพระเอกให้เป็นผู้ดูแลหน่วย เขาเป็นลูกชายคนเล็กของครอบครัวพ่อค้าผ้าที่หยางโจว ถนัดเรื่องการพูดจาและการคบหาสมาคมกับผู้อื่นเป็นที่สุด หงเจี้ยนเทา รับบทพ่อของหวังฉี หลิวหมิ่น รับบทแม่ของหวังฉี หวาเอ๋อ รับบทอาลีบาบา เจ้าหน้าที่ผู้ตรวจสอบประจำหน่วยหมิงจิ้งของศาลต้าหลี่ที่มีความสามารถในการพูดและเขียนได้หลายภาษา แต่ยังไม่ได้รับการบรรจุ เพราะว่ายังไม่ผ่านเกณฑ์การทดสอบ ซึ่งก็คือการสอบกวนปาหรือการสอบมาตรฐานทางภาษาจีนกลางของทางการที่มีถึง 8 ระดับได้ เนื่องจากเขาเป็นคนนอกด่าน ซึ่งถ้าเทียบกับปัจจุบันก็คือคนต่างชาตินั่นเอง จนเขาถึงกับตั้งปณิธานเอาไว้ว่าถ้าไม่ผ่านขั้นที่ 8 ก็จะไม่ขอเป็นคน เพื่อนๆในกลุ่มไม่มีใครรู้พื้นเพทางครอบครัวของเขา ทุกคนจะรู้แต่เพียงว่าเขานั้นรวยมาก เป็นสายเปย์ให้กับเพื่อนๆ แต่พอตัวตนที่แท้จริงของเขาได้รับการเปิดเผยออกมา ก็ทำให้ทุกคนถึงกับอึ้งด้วยความคาดไม่ถึง เริ่นหมิดรับบทสร้างกวานฉิน รองหัวหน้าอีกคนหนึ่งของศาลต้าหลี่ เธอเป็นลูกสาวของสร้างกวนเหลียน เสนาบดีกรมกลาโหม แรกๆ เธอดูเหมือนจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับหลี่ปิง แต่เมื่อได้รู้จักและทำงานร่วมกันหลายครั้ง ทั้งคู่ก็กลายเป็นคู่หูที่แบ่งงานรับผิดชอบกันได้อย่างลงตัว เหลียนอี้หมิง รับบทสร้างกวนเหลียน เสนาบดีกรมกลาโหมพ่อของสร้างกวนฉิน เฉินซือซือ รับบทฮูหยินสร้าง แม่ของสร้างกวนฉิน หยางเกิ้ล รับบทหูซื่อ เจ้าหน้าที่ประจำศาลต้าหลี่ เป็นลูกน้องที่คอยติดตามสร้างกวนฉินอย่างใกล้ชิด เพราะว่าที่แท้จริงแล้วเขาคือบ่าวรับใช้ในบ้านที่พ่อของสร้างกวนฉินส่งมาให้ช่วยดูแลลูกสาวของตัวเอง เซียวซงหยวน รับบทเหล่าป่าย เจ้าหน้าที่ชันสูตรประจำศาลต้าหลี่ ผู้ที่มักจะไปถึงที่เกิดเหตุก่อนใครๆในศาลต้าหลี่อยู่เสมอ มาซูเหลียง รับบทลุงชัยพ่อครัวใหญ่ประจำศาลต้าหลี่ ยางห้าหวี รับบทหยวนปู่เอ๋อหมอดูที่ใช้กระดองเต่าและเหรียญในการทำนาย ถึงจะมีป้ายสโลแกนอย่างรู้ล่วงหน้าไว้คอยเรียกลูกค้า แต่ก็ไม่ค่อยจะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการสักเท่าไหร่ แต่จะว่าไปแล้วเขาก็เปรียบเสมือนกล้องวงจรปิดให้กับเหล่าหน่วยหมิงจิ้ง ที่มักจะแวะเวียนมาสอบถามความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นบริเวณที่เขาตั้งร้านอยู่เป็นประจำ นอกจากนี้เขายังเป็นผู้ให้ข้อมูลเรื่องปีศาจแมวอาละวาดแก่พระเอก และให้ความเอ็นดูแก่เฉินสือเป็นพิเศษอีกด้วย เหอเฟิงเทียน รับบทลายจ้งซูที่ปรึกษาประจำตัวของชิวชิงจือ ลิวย่าจิน รับบทเฟิงเจียน เจ้ากรมอาญาผู้มีเบื้องหลังเน่าๆ แต่ในที่สุดก็ไม่รอดพ้นจากการสืบสวนและจัดการของศาลต้าหลี่ได้ หมาเสี่ยวกัว รับบทเสมียนของกรมอาญา หลงซินเย่รับบทเจ้าหน้าที่พิธีการหรือขุนนางหญิงผู้ที่มาอ่านราชโองการแต่งตั้งให้หลี่ปิงเป็นรองหัวหน้าศาลต้าหลี่ วังชีเฉา รับบทอีจือหัวหรือหนึ่งบุผา อดีตนักโทษประหารในค่ายกักกันที่มีความสามารถในแบบที่คาดไม่ถึง และเป็นผู้รู้ความลับของหลี่ปิง ซุนเหมยหลิน รับบทหญิงลึกลับจากดินแดนตะวันตกที่มาเปิดโรงพนันหูซื่อบางหน้า โดยมีเป้าหมายอยู่ที่การตามล่าหาตัวอีจือหัวหรือหนึ่งบุผา เพื่อหาเบาะแสเกี่ยวกับการตายของพ่อตัวเองเมื่อ 3 ปีที่แล้ว หวังถงหุย รับบทอูอี้เหริน อดีตลูกน้องของพ่อหลี่ปิงที่ถูกส่งไปสืบหาตัวตนของตู้จือซวีในคุกนักโทษประหารที่ค่ายกักกันเมื่อ 3 ปีก่อน จนเมื่อคุกนั้นมีการก่อจราจลนักโทษหลบหนีเขาก็ได้หลบหนีออกมาและคอยให้เบาะแสแก่พระเอกอย่างลับๆ ฟานย่าจิน รับบทตู้จือซวีชายลึกลับจากดินแดนตะวันตก ผู้รักษาอาการป่วยหนักใกล้ตายของหลี่ชิง เสนาบดีกรมพิธีการจนหายปกติเมื่อ 3 ปีก่อน หลังจากนั้นเขาก็ถูกจับไปเป็นนักโทษประหารที่ค่ายกักกัน เย่หยาง รับบทลุยชิง เสนาบดีกรมพิธีการ ดูแลรับผิดชอบพิธีบวงสรวงพระแม่โพธิ์ศพ เป็นผู้มีส่วนร่วมในคดีปีศาจแมวเมื่อ 3 ปีก่อน จนทำให้คนบริสุทธิ์ต้องได้รับเคราะห์กรรมหลายสิบคน สวีชง รับบทวีโฮที่ถูกปีศาจแมวสังหารที่ประตูจูเซีย เขาเป็นขุนนางคงสนิทของหลุยชิง เสนาบดีกรมพิธีการที่เมื่อ 3 ปีที่แล้วได้ร่วมมือกันก่อกรรมทำเข็นกับชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ จางเหยา รับบทนักโทษประหารที่แหกคุกมาจากตูจีเต้า แล้วมาปลอมตัวเป็นเถ้าแก่เนียร้านเหล้าทำการปล้นฆ่าชิงทรัพย์คนที่มากินเหล้าในร้าน รวมไปถึงจับเด็กเล็กๆไปขาย และบังคับทำงานผิดกฎหมาย หยางจือเสวียน รับบทกูเสี่ยวหวน หรือเสี่ยวหวน เด็กหญิงที่ถูกเถ้าแก่เนียร้านเหล้าจับมาบังคับทำงานฉกชิงวิ่งราวคนในตลาด หลิวซิ่ว รับบทเหล่ากู้พ่อของกู้เสี่ยวหวน เป็นคนขับรถม้าที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่ปีศาจแมวออกมาทำร้ายขุนนางหยี่โฮที่ประตูจูเซีย วี่เสี่ยวเจีย รับบทแม่ของเสี่ยวหวน สิงเหวินเจีย รับบทลุงจางเถ้าแก่โรงม้าที่เป็นญาติของเสี่ยวหวน จางไห่หนิง รับบทเมิงขุย ทายาทที่หลงเหลืออยู่เพียงคนเดียวของคณะละครตระกูลเมิง ที่ต้องกลายมาเป็นหมอดูแล้วก็ทำตัวเหมือนพวกต้มตุ๋นที่ชอบเล่าเรื่องปีศาจแมวให้คนฟังหวาดกลัว จากนั้นก็เขียนยันปราบปีศาจแมวขายด้วยจุดประสงค์บางอย่าง เสียนข่าย รับบทพ่อของเมืองขุย สิงอิงหลิง รับบทแม่ของเมืองขุย เสวียเปิน รับบทเสี่ยวเออในหอจุ้ยเซียน ที่เถ้าแก่ของตัวเองโดนฮูหยินกับชูร่วมมือกันสังหาร จางเชา รับบทลูซื่ออิง รองเจ้ากรมอาญาที่ฆ่าตัวตายอย่างมีเงื่อนงำ เผยเจียซิน รับบทน้องสาวของหลู่ซื่ออิง รองเจ้ากรมอาญา ผู้มาร้องเรียนยังศาลต้าหลี่ให้ช่วยสืบสวนหาสาเหตุการฆ่าตัวตายของพี่ชายตัวเอง นิวจื้อเฉียง รับบทคนไข่เนื้อแซ่เจ้า อดีตเพชฌฆาตประจำแดนประหารที่พอเบื้องบนยกเลิกโทษประหารก็ผันตัวเองมาเป็นผู้คุมในค่ายกักกันนักโทษประหารเมื่อ 3 ปีก่อน เขาเป็นคนแรกๆที่รับรู้ถึงความโหดเหี้ยมไร้กาจของอีจือหัวหรือหนึ่งบุผาจนถึงขั้นหวาดผวาต้องหลบหนีไปเป็นพ่อค้าเนื้อหมูโดยได้รับการช่วยเหลือจากพ่อของลี่ปิง ซุนปิน รับบทเหล่าลู่ อดีตทหารปลดประจำการคนที่หนึ่งที่มายึดอาชีพเป็นคนส่งน้ำในตลาด เขาเป็นผู้จุดประกายเรื่องการตามหาพี่ชายของเฉินสือให้มีความหวังอีกครั้ง แต่จริงๆแล้วเขามีจุดประสงค์บางอย่างซ่อนอยู่ หลี่เหลยเหลย รับบทน้องชายของเหล่าลู่ หลิวฮ่านหยาง รับบทอดีตทหารปลดประจำการคนที่สองที่มาทำงานเป็นกรรมกรยกของที่ท่าเรือซินฐานพร้อมกับเพื่อนทหารอีก4คน แต่รายได้ไม่พอใช้ จึงใช้ความชำนาญที่มีอยู่ขโมยของบนเรือไปแบ่งกันขาย โดยใช้วัดพญามังกรเป็นที่ซ่อนของก่อนที่จะนำมาแบ่งกัน ลีย่าเฉิง รับบทอดีตทหารปลดประจำการคนที่3ที่มาทำงานเป็นกรรมกรยกของที่ท่าเรือซินฐานพร้อมกับเพื่อนทหารอีก4คน แต่รายได้ไม่พอใช้ จึงใช้ความชำนาญที่มีอยู่ขโมยของบนเรือไปแบ่งกันขาย โดยใช้วัดพญามังกรเป็นที่ซ่อนของก่อนที่จะนำมาแบ่งกัน ลีย่าเฉิง รับบทอดีตทหารปลดประจำการคนที่3ที่มาทำงานเป็นกรรมกรยกของที่ท่าเรือซินฐานพร้อมกับเพื่อนทหารอีก4คน แต่รายได้ไม่พอใช้ จึงใช้ความชำนาญที่มีอยู่ขโมยของบนเรือไปแบ่งกันขาย โดยใช้วัดพญามังกรเป็นที่ซ่อนของก่อนที่จะนำมาแบ่งกัน เจิ้นเผิงหวี รับบทหลิวฝู อดีตทหารปลดประจำการคนที่ 5 ที่มาทำงานเป็นกรรมกรยกของที่ท่าเรือซินฐานพร้อมกับเพื่อนทหารอีก 4 คน แต่รายได้ไม่พอใช้ จึงใช้ความชำนาญที่มีอยู่ขโมยของบนเรือไปแบ่งกันขาย โดยใช้วัดพญามังกรเป็นที่ซ่อนของก่อนที่จะนำมาแบ่งกัน แต่ครั้งล่าสุดดันเกิดเหตุการณ์ที่นอกเหนือความคาดหมาย จนบาดแผลแห่งความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆในกลุ่มเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ขณะที่พวกเขายังเป็นทหารกันอยู่ประทุขึ้นมาอีกครั้ง เขาจึงถูกเพื่อนๆอีก 4 คนรุมทำร้ายจนเสียชีวิต ก่อให้เกิดคดีฆาตกรรมที่วัดพญามังกรให้เจ้าหน้าที่ศาลต้าหลี่ออกมาสืบค้นหาตัวผู้ก่อเหตุ เจ้าปิ่น รับบทฉินซู ตำแหน่งราชบัณฑิตหลวง หัวหน้าสำนักบัณฑิตหลวง เป็นพี่ชายต่างพ่อผู้เข้มงวดของฉินหวาน เกอฝานจือ รับบทฉินหวาน น้องชายต่างพ่อของฉินซูที่ทำผิดกฎของตระกูลทำให้ชื่อเสียงเสื่อมเสีย จึงถูกขับไล่ออกไปมีชีวิตที่ลำเค็ญจนกระทั่งถูกฆาตกรรม เฟิงลี่ผิง รับบทลุงผัวพ่อบ้านตระกูลฉิน หงเซียว รับบทโคเหนียง เถ้าแก่เนี้ยร้านเครื่องประดับหลานซิน ผู้มาให้เบาะแสในคดีการตายของฉินหวาน หลิวหยงกัง รับบทหัวหน้าหน่วยพิธีการของสำนักบัณฑิตหลวง วังเม่าเหลย รับบทหลิวเย่าซือ เถ้าแก่ร้านรับจำนำและปล่อยเงินกู้ หยางหยงเหวิน รับบทเถ้าแก่โรงน้ำแข็ง จางต้าเป่า รับบทเจ้าต้าเซียนหรือเซียนใหญ่แซ่เจ้าพ่อค้ายาห้าสี จางปิน รับบทนักพรตจาง นักพรตผู้ทำพิธีปัดเป่าสิ่งอัปมงคลออกจากตัวให้กับชุยเป้ย ลี่สวง รับบทนักโทษหลบหนีจากคุกของกรมอาญา เหยียนเจี๋ย รับบทสวีหูเพื่อนทหารร่วมรบของซุนเป้าในหน่วยสอดแนมเมื่อ 3 ปีก่อน หลังสงครามสงบก็ได้กลายมาเป็นมือปราบคู่หูทำงานร่วมกัน วี่ชิ่งฮุย รับบทเหล่าหยาง เก๋อซื่อ รับบทลู่เฉิงหวง หรือชื่อเดิม ลู่หวงฉง อดีตคนเสเพลอันธพาลที่ทำมาหากินด้วยการค้นหาสมบัติติดตัวคนตายในสนามรบเมื่อ 3 ปีก่อนจนมีฐานะร่ำรวย เฟิงหมิงจิง รับบทอู่ลิ่ว สายของเฟิงเจียน เจ้ากรมอาญา เกาหุยหลิน รับบทซุนเสี่ยวอิง ลูกสาวชาวนาที่พ่อส่งมาเรียนตัดเสื้อกับเจ้าเอ้อเหนียง ภายหลังถูกขายไปให้กับป้าหวังเถ้าแก่นี้โรงน้ำชา ซิววีวิซิว รับบทลิวเอ๋อหญิงสาวที่ถูกหลอกขายให้กับป้าหวัง แล้วหลบหนีออกมาพร้อมกับซุนเสี่ยวอิง มาฉือ รับบทหวังจื้อ นักโทษคดีร้ายแรงที่ถูกจับไปขังคุกนักโทษประหาร แล้วได้เรียนรู้วิธีเป็นอมตะจากตู้จือซวีในคุกนั้น ภายหลังเมื่อในคุกมีการก่อจลาจล เขาก็ได้หลบหนีออกมาและก่อคดีสะเทือนขวัญ หวังชิวหง รับบทเปาหวัง เจ้าของโรงน้ำชา หลิวหลิงหลิง รับบทเจ้าเออเหนียง เจ้าของร้านตัดเสื้อ ฐานเสียง รับบทเจ้าสวิน ลูกชายของเจ้าเออเหนียง เฉินกัวจื้อ รับบทหนิวเออเจ้าของโรงพนัน เวินเจิงหลง รับบทเจ้าของหอคณิกาจื้อหวิน ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นรายชื่อของนักแสดงที่มารับบทตัวละครต่างๆ ในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งหลายคนก็เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ ในส่วนของการดำเนินเรื่องในการสืบคดีต่างๆ นั้น ส่วนตัวแล้วผมมองว่าออกจะคลี่คลายคดีได้ง่ายไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ความเข้มข้นของเนื้อเรื่องนั้น ก็จะเริ่มขมวดเข้ามาเรื่อยๆ ในช่วงท้ายเรื่องตามที่ได้ปูปริศนาของคดีแต่ละคดีและตัวละครลึกลับที่มีจุดเชื่อมโยงกันเอาไว้ ซึ่งเราก็คงต้องไปลุ้นกันในตอนที่ความจริงทั้งหมดถูกเฉลยออกมาครับสำหรับ EP นี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ